สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับลักกี้หีใหญ่โอ้ลักกี้หมีใหญ่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง มื้อนี้ไอ้นี่ไปส่งลูกไป โรงเรียน ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ พัวเจ้าเบิ่งดูหมาอีหยังนี่ พัว เบิ่ง หมากบลูเบอร์รี่ข่อยใหญ่แล้วพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่ง หมากโอโปะเอเปะอยู่พัว หมากโตๆเลยมันยังเขียวอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ เขียวเขียวอยู่ มื้อนี้ก็เลย แวะมาเบิ่งสวนเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยหมากใหญ่นึง มองมื้อนี้มองนี่มันถึงน้ำมันได้ฝนมองนี่ เบิ่ง กระยอมนี่มันถึงได้ฝนพี่น้องโอ้ย นี่แหละเงินแสนขอยเงินแสนป่าเงินแสน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ป่าเงินแสน ใกล้สิได้เงินแสนนะพี่น้องเอ้ยอีกบ่กี่เดือน กินข้าวอยู่ในป่านอนเว้นอยู่ในป่านี่แหล้ว ส่งลูกไปว่าโกตีนแล้วก็ พ่อแม่ก็ถือกระคุ เก้าแนวตักบลูเบอร์รี่เขาป่า สวยงามเป็นว่าหมองนี่มันยังเป็นดอกอยู่พี่น้องเหรอเบิ้ง มันยังเป็นดอกอยู่เลยนี่ค่ะนี่ เลาะเลาะเลาะ เลาะเบิ้งพว โอ้ยพี่น้องเป็นหมากน้อยแล้วโอ้ย ฝนตกลงมาอีกเทียนเด้อบลูเบอร์รี่ขอสีแดงงามๆโตๆลูกอวบๆหวานๆ ว้ายเบิ้ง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 อุ้มนี่โอ้ยสมางามแท้ เฮ้ย ผู้ใดอยากมาเก็บกับติดต่อไว้เด้อค่ะเด้อปีหน้า ปีนี้มา รถไฟสิมาบ่ได้แล้วล่ะ รัฐบาลปิ้นเพิ่นห้ามคนไทยเข้าประเทศ เพราะว่าโควิดระบาดหลายอยู่เมืองไทย เขาเจ้าต้องสกัดกั้น ดึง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  ใครอยากมาก็ติดต่อไว้ อันนี้มีร้านขายน้อยๆก็บ่สามารถเอามาได้หลายคนอยู่ประมาณ3คนนะคะแล่นเรื่องให้ แล่นเรื่องให้ทุกอย่าง สนใจหรือติดต่อถามได้ มันก็มีบริษัทอยู่แต่ว่าถ้าไปกับบริษัทนี่ก็บ่รู้ว่า ค่าใช้จ่ายเท่าใดอีหยังเท่าใด เบิ่ง โอ้ย มื้อนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สำรวจป่าเงินแสน <laughs> สำรวจป่าเงินแสนกับลักกี้หมีใหญ่นะคะ เพิ่นถาม ลัก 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 เจ้าคือว่าลักกี้อะ หมีใหญ่ โอ้ย ข่อยตื่นโพน ข่อยนึกว่าแม่นหมีหั่นดอก <laughs> หมู่ก็เลยเอิ้นลักกี้หีใหญ่ <laughs> โอ้ย หมีใหญ่ <laughs> โอ้ย คนเฮาเนาะ มันก็มีเรื่องเล่าเนาะพี่น้องเนาะ ฉายาแต่ละคนมันก็บ่คือกัน แต่ข่อยนี่ตื่นโพนข่อย <laughs> ตื่นโพนนี่ทั้งเอิ้นหมู่ทั้งหมีทั้งหีมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าเจ้าคือเว้าลามกแท้ อันนี้คือเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อ เว้าให้ฟัง บ่รามานะคะ <laughs> อ้าย พี่น้อง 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 ป่าเงินแสน โอ้ย อันนี้หมากบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันสิติดหมากบ่เนาะ ฝนตกมาอีกสิติดอยู่พี่น้อง ดกพร้อมเลยเลาะนี่ เติด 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 พี่น้องเอ้ย ข่อยก็สินอนแซ่อยู่นำหมู่นี่ล่ะ ไปส่งลูกมาก็เลยแวะเข้าป่า ป่าบลูเบอร์รี่ เงินแสน ก็สิบ่ได้เงินล้านดอกพี่น้องเอ้ย เก็บบ่ไหว <laughs> เก็บไม่ไหว เอ้า มื้อนี้ก็เลาะเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ มือใหม่หัดเฮ็ด แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ละมื้อละเว็น เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก คันบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่า โอ้ย ไปอยู่อันประเทศนอกก็สิสุขสำบายเนาะ ว่าซั่น มันสุขสำบายคนละอย่างพี่น้องเอ้ย การหาเงินนี่มันก็หาคือกันล่ะ ก็คือ แต่ว่าอยู่พี้ค่าเงินเขาเจ้าหลาย กลับไปเมืองไทยเขาเจ้าก็เลยใช้จ่ายได้ฟุ่มเฟือยจักหน่อย จั่งอยู่นี่ยูโรหนึ่ง อยู่พุ้นก็ 39 บาทบ้านเฮาจั่งซี้นะ แต่ว่าเงินเดือนแต่ละคนเขาเจ้าบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย เงินเดือนหลักพัน แต่ลักนี่ ก่อนเฮ็ดงาน ก่อนเลี้ยงไอ้นี่คลอดลูกนี่ ก็เงินเดือนด้าม 2,000 นี่พี่น้องเอ้ย บอกว่าด้ามเลยล่ะ มันบ่หลาย 2,000 ก็มีค่านั่นค่านี่ หักภาษีแล้วก็อยู่ประมาณ 2,000 หนึ่งพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไอ้ Kim family channel กับลักกี้หมีใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ